สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hope ที วี Southeast Asia Season สาม ข้อคิดสำหรับเยาวชน หนูนางสาวธนิชาวัฒนสุนทรค่ะ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันหัวข้อที่มีชื่อว่า คอลเกต เมื่อได้ยินชื่อคำว่า คอลเกต หลายคนอาจจะนึกถึงยาสีฟันเป็นอันดับแรกใช่ไหมคะ ด้วยความที่เราคุ้นกับผลิตภัณฑ์ที่มีโลโก้ บวกกับความเก่าแก่ของแบรนด์ที่มีมามากกว่า สองร้อย ปี โดยจุดเริ่มต้นของ คอลเกต เริ่มมาจากคุณวิลเลียม คอลเกต ผู้ก่อตั้งแบรนด์นี้ค่ะ แต่คุณวิลเลียม คอลเกต ไม่ได้เป็นผู้ผลิตยาสีฟัน ไม่ใช่คนแรกนะคะในการจำหน่ายยาสีฟัน แต่อย่างไรก็ตามย้อนไปเมื่อปี หนึ่งเจ็ดเก้าแปด วิลเลียม คอลเกต คือเด็กผู้ชายชาวหนุ่มอังกฤษวัย สิบห้า ปีที่อพยพมาปักหลักฐานอยู่ที่อเมริกานะคะ สหรัฐอเมริกา พร้อมกับครอบครัวของเขา พ่อของวิลเลียมเขาเปิดโรงงานทำสบู่ค่ะกับเทียนไข วิลเลียมก็ได้รับการซึมซับนะคะ กระบวนการผลิตต่างๆมาตั้งแต่วัยเยาว์ค่ะ จนกระทั่งธุรกิจของพ่อไม่สามารถดำเนินต่อได้ วิลเลียม คอลเกต จึงได้ออกมาเปิดธุรกิจของตัวเองค่ะในวัย สิบเก้า ปี ลองถูกลองผิดจนในที่สุดก็ได้ก่อตั้งบริษัท วิลเลียม คอลเกต แอนด์ คอมพานี ด้วยตัวของเขาเองในปี หนึ่งแปดศูนย์หก ค่ะ เป็นร้านเล็กๆที่เติบโตอย่างรวดเร็วจนวิลเลียมกลายเป็นหนุ่มอังกฤษผู้มั่งคั่งในสหรัฐอเมริกาค่ะ ในช่วงเวลานั้นผลิตภัณฑ์เขามีเพียงแค่แป้งกับสบู่และเทียนไข ยังไม่ได้ผลิตยาสีฟันแต่อย่างไรก็ตามนะคะ หลังจากวิลเลียมเขาได้ให้กำเนิดบุตรชายมีชื่อว่าซามูเอลคอลเกตค่ะ หลังจากนั้นลูกชายของวิลเลียมซามูเอลก็ได้มาสืบทอดต่อรับช่วงต่อนะคะของ คอลเกต คอมพานี ซามูเอลลูกชายได้พัฒนาสูตรต่างๆจากสบู่ทั่วไปนะคะ พัฒนามาเรื่อยๆ จนพัฒนาสินค้าอย่างยาสีฟันค่ะ แม้ว่า คอลเกต คอมพานี ไม่ได้เป็นผู้ผลิตยาสีฟันเป็นบริษัทแรกๆ แต่ก็เป็นผู้ที่จำหน่ายยาสีฟันในเชิงพาณิชย์เป็นบริษัทแรกนั่นเองนะคะ แบบเป็นหลอด จนพัฒนามาเรื่อยๆ กลายเป็นคอลเกตโลโก้สีขาวแดงอย่างที่เราคุ้นหูคุ้นตากันจนถึงทุกวันนี้ค่ะ แต่เรื่องที่น่าสนใจยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนอยากจะบอกว่าคุณคอลเกตและครอบครัวเชื่อในพระเจ้าค่ะ แม้จะมีงานมากมาย แต่ครอบครัวของเขาก็ไม่เคยลืมพระเจ้าอธิษฐานกับพระเจ้าเสมอรวมถึงการถวายสิบลดเช่นเดียวกันนะคะ และวันนี้เตยก็มีข้อพระคัมภีร์ดีๆจะมาแบ่งปันค่ะอยู่ในฟิลิปปินส์บทที่สี่ข้อสิบเก้าได้กล่าวไว้ว่า พระเจ้าของข้าพเจ้าจะประทานสิ่งที่จำเป็นทุกอย่างแก่ท่าน จากความมั่งคั่งอันเลิศเลอของพระองค์ในพระเยซูคริสต์ เมื่อคิดจะทำอะไรก็รีบลงมือ ลงมืออย่างระมัดระวัง อย่ารีรอให้กับคนอื่นๆ อย่ามัวรอคนอื่นหากเราคิดได้ เราก็ลงมือทำเลยค่ะ อี พี ต่อไปจะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับสาวน้อยโต้คลื่น เราก็มารอรับชมกันนะคะว่าจะเป็นเรื่องราวแบบไหน วันนี้ โฮปทีวี เซาท์อีสต์เอเชีย ขอขอบคุณค่ะ